ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะก็วันนี้ผมจะพามาทำโจทย์เกี่ยวกับ interval estimation นะครับหรือว่าการประมาณค่าแบบช่วงนะครับ ซึ่ง แบบ การประมาณค่าที่ผมจะทำเนี่ยคือเป็นแบบ t นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ t distibusion เนาะก็คือเปิดตารางค่า t อ่ะพูดง่ายๆนะครับโจทย์เป็นโจทย์ปัญหาเนาะ ก็โจทย์ถามว่าจากการสอบถามนะครับวิศวกร สิบหก คนนะครับที่เลือกมาจากวิศวกรทั้งหมดที่ทำงานอยู่ในอาคารสำนักงานแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมาทำงานในเดือนที่ผ่านมา ปรากฏว่าได้จำนวนวันเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบห้า วันนะครับอ่ะตรงนี้เราได้ x bar แล้วเนาะเท่ากับ ยี่สิบห้า เขียนไว้ก่อนนะครับ x bar เท่ากับ ยี่สิบห้า และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ สอง วันนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ สอง เขียนแบบนี้ดีกว่า อ่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง วันนะครับ แล้วก็จงสร้าง ช่วงของความเชื่อมั่นนะครับ ณ ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง ของมิว ถ้าประชากรมีการแจกแจงปกตินะครับ ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็คือ อัลฟานะครับ อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ บางโจทย์เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ บางโจทย์เขาจะ ให้เป็นความหมายว่า ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองอันนี้มีค่าเท่ากันเนาะ ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กับระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีค่าเท่ากันนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็หมดเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็ไปต่อกันที่ สูตรนะครับ สูตรที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น x บวกลบ อันนี้คือ x bar นะครับ t แล้วก็ alpha ส่วนสองนะครับ แล้วก็เป็น n ลบหนึ่งนะครับ n คือจำนวนประชากรเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น s นะครับ บางที่เขาจะให้เป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนชอบ นะครับ s ส่วนด้วย root n นะครับ โอเค ใช้สูตรแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ เท่ากับ x bar นะครับ x bar เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ บวกลบกับ t ที่ อัลฟาส่วนสอง อัลฟาคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หารสองนะครับ s คือ สอง เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น root สิบหก นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ t เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ปะอ่า อันนี้ผมขออภัยนะครับลืมเขียนนิดนึง ตรงนี้ต้องเป็นคอมมาแล้วก็ n ลบหนึ่งด้วยนะครับ ต้องใส่เลยดิใช่ไหมอ่า ตรงนี้ก็ได้ สิบห้า อันนี้ก็ สองรูทสิบหก เขียนไปเลยดีกว่า เอ้ย รูทสิบหกมันได้สี่นี่ว่ะ ลืมไป ขออภัยนะครับ อ่า แล้วก็ ยี่สิบห้า t ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ที่ n เท่ากับ สิบห้า ใช่ไหม อันนี้เราไปเปิดตารางค่า t เนาะ อ่า ผมโหลดทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลย เวลาดูนะครับ สังเกตที่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ มันจะตรงกับเลขตรงนี้เนาะ อ่ะ ผมก็ล็อกช่องไว้เลยนะครับ แล้วก็เราไปดูที่ t เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ได้อันนี้ใช่ปะ t ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าสาม นะครับ แล้วก็ส่วนได้สองเนาะ เราก็จะได้ช่วงของ ยี่สิบห้า นะครับ บวกลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ดหกห้า นะครับ ก็ดังนั้นช่วงของความเชื่อมั่นนะครับ ใช่ไหม เขียนได้ดังนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสองสามห้า นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ดหกห้า นะครับ หน่วยเป็นวันเนาะ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับโจทย์ปัญหาข้อนี้เนาะ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะทำข้อสอบกันได้นะครับ สู้ๆนะครับ